ก็ความจริงสิ่งที่อาตมาอยู่กับพระอาจารย์มาประมาณ20 กว่าปี ยังไม่ได้บวชมา ก็ปฏิบัติอยู่กับพระอาจารย์อยู่เป็นฆราวาส3 ปีถึง4 ปี ตอนนี้บวชก็15 พรรษา ก่อนอื่นอาตมาจะว่า อาตมาไม่เคยศรัทธาในพุทธศาสนาเลย เพราะอะไร เพราะสิ่งที่ในชาวโลกของพวกเราหรือว่าชาวพุทธหรือว่า ชาวบ้านของคนธรรมดาของพวกเราอะ ในสิ่งที่เขาบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ย ตรงไหนเรียกว่าพุทธ ทำไมศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ย ศาสนาพุทธทำไมแต่พิธีกรรมต่างๆนานา ทำไมแต่ละจังหวัด ประเพณีไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่ก็เป็นคำว่าพุทธเหมือนกัน แต่ทำไมพิธีกรรมไม่เหมือนกัน ความจริงมันต้องก๊อปปี้มาเดียวกัน นี่ก็เลยสิ่งที่อาตมาเลยไม่ศรัทธาในพุทธศาสนา อาตมาก็เข้าไปศึกษากับพระอาจารย์ อยู่3 ปีถึง4 ปี แต่ก็ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมสิ่งที่ท่านสอนมา ปฏิบัติโดยที่ไม่มีศรัทธา ไม่มีความศรัทธาคืออยากไปพิสูจน์ว่าสิ่งที่ท่านสอนเนี่ย ท่านสอนอะไร สอนแบบไหน นี่เป็นสิ่งที่ ถ้าพูดง่ายๆไปแฝงตัวไว้อยู่3 ปีถึง4 ปี โดยที่ไม่ได้ปริปากบอกว่าเราไม่ได้ศรัทธาในพุทธศาสนา แต่ก็ลงมือปฏิบัติ สิ่งที่ท่านบอกสิ่งที่ท่านสอน แต่ปฏิบัติแบบไม่ศรัทธา แต่ใครก็บอกว่าศรัทธาต้องมาก่อน แต่อาตมาเฉพาะส่วนตัวอาตมาว่าอาตมาจะคัดค้าน ศรัทธาไม่จำเป็นต้องมาก่อนเสมอไป แต่ต้องสติและปัญญาต้องเกิดการใคร่ครวญวิเคราะห์ พิจารณา สิ่งเหล่านั้นให้มันแจ่มแจ้งถึงจะเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า อันนี้เป็นสิ่งที่ความคิดของอาตมาเองมุมมองของอาตมา ยุคนั้นสมัยนั้นยังไม่มีพระรัตนตรัยด้วยซ้ำ ยุคนั้นก็พิจารณาร่างกายอย่างเดียว ท่านสอนเรื่องให้พิจารณาร่างกาย ให้พิจารณาร่างกายให้เห็นว่าเป็นเพียงแค่ดินน้ำลมไฟ เราลองจับดูสิว่าสิ่งไหนเรียกว่าดินน้ำลมไฟ เราจับแขนก็ว่าแขนไม่เห็นว่าดินน้ำไฟลมเลยท่านโกหกเรา ผมเป็นดินเป็นดินยังไงผมก็คือผม หนังก็คือหนังกระดูกก็คือกระดูก มันก็คือเรา มันเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมไฟไปได้ยังไง ท่านโกหกเรา เนี่ยจิตมันจะเกิดการขัดแย้งอยู่ในจิตในใจอย่างเนี้ย สิ่งที่อาตมาปฏิบัติมาปฏิบัติโดยขัดแย้งภายในจิตในใจของตัวเอง ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อ รู้แจ้งอะไรสักอย่างเลยเพื่อจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยท่านสอนเรื่องอะไรทำไมท่านสอนเรื่องผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าเนี่ยสิ่งนี้เป็นเพียงแค่ดินครับว่าเป็นดินได้ยังไง นี่คือว่าคนโง่ อาตมาว่าตัวเองนะโง่โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ท่านสอนน่ะท่านสอนถูกแล้ว แต่เราโง่โดยที่สิ่งที่เราไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่ท่านตรัสน่ะสิ่งที่ท่านสอนน่ะเป็นความจริง พอเราปฏิบัติไปปฏิบัติมาพิจารณาไปพิจารณามาด้วยเหตุและผล ด้วยเหตุและผลยังไง ปู่ย่าตายายไปไหน เขาไปเผาเผาแล้วเป็นอะไร แล้วในสิ่งว่าเส้นผมเนี่ยมันกลายเป็นดินเป็นขี้เถ้าได้ยังไง ก็เป็นดินจริงๆเนี่ย จิตมันเลยเกิด การเชื่อในสิ่งที่ท่านสอนพวกเรามา พอจิตมันฟังแล้วก็ปฏิบัติด้วยเหตุและผล ใจเราฟังแล้วปฏิบัติแล้วเข้าใจด้วยเหตุและผล ใจเราจะเกิดความศรัทธา เพราะอะไรเพราะมันหักล้างกันไม่ได้ สิ่งนั้นด้วยเหตุและผลความจริงสิ่งที่ เป็นอย่างเนี้ย เลยจิตทำให้จิตอาตมาเกิดการศรัทธาในธรรมะในคำสอนพระพุทธเจ้าขึ้นมาเอง เพราะสิ่งไหนก็ตามสิ่งที่พระองค์ตรัส ทำไมพระองค์สิ่งไหนที่พระองค์ตรัสแล้วหนึ่งไม่มีสอง สิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาธรรมะคำสอนพระองค์มาสอนพวกเรามาเนี่ย ท่านไม่ได้หลอกเราอย่างแน่นอน ถึงแม้เราจะแจ่มแจ้งบางสิ่งบางอย่าง มันยังชัดเจนภายในจิตในใจ ทำให้ ชัดเจนแล้วจิตมันจะเกิดความฉันทะ พอใจที่อยากประพฤติปฏิบัติต่อไป จิตเราต้องเข้าไปเห็นสิ่งนั้นสภาพสภาวะนั้นจริงๆก่อนจิตมันจะเกิดความฉันทะพอใจอยากปฏิบัติอันนี้คือมุมมองของอาตมาเอง มุมมองของอาตมาตอนแรกไม่มีความฉันทะที่พอใจที่จะปฏิบัติเลยไม่มีความศรัทธาในพุทธศาสนาด้วยซ้ำ นี่เป็นสิ่งที่ มันประเสริฐสุด และอาตมามองเห็นว่าสิ่งที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เอาเรื่องพระรัตนตรัยออกมาพร่ำมาสอนพวกเรามาเนี่ย เป็นสิ่งที่พวกเราถือว่าพวกเราได้เป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาลเลยแหละ ในมุมมองของอาตมานะทำไมยุคนั้นสมัยนั้นมันไม่มี การลึกถึงพระไตรการทักอารมณ์ทำไมมันไม่มียุคนั้นสมัยนั้น20 กว่าปีที่แล้วมันไม่มี แต่ถือว่าคิดว่าพวกเราเนี่ย เป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากเลยแหละ จะมากหรือน้อยมันอยู่ที่ตัวเราทำต่างหาก มันไม่ใช่ว่าเราฟังแล้ว ก็ไม่ยอมมาไปประพฤติปฏิบัติมันก็ไม่เกิดประโยชน์ไร้ประโยชน์ อันนี้คือมุมมองของอาตมาเอง สมมติว่าถ้าพระบวชเรียนจบมหาปริญญา7 8 9ก็ตามสึกออกไปแสดงว่าท่านได้อะไร อันนี้คือมุมมองของคิดของอาตมาเยอะแยะมาก มันขัดแย้งภายในจิตในใจ ถ้าว่าศาสนาเราดี ทำไมคนที่บวชเป็นมหาปริญญาทำไมต้องสึกออกมา นี่เป็นสิ่งที่อาตมาสงสัย ทำให้อาตมาไม่ศรัทธาในพุทธศาสนาถ้ามันดีแล้วทำไมสึกออกมาทำไม นี่เป็นสิ่งที่ อาตมามองว่า ชาวร้อยเอ็ด ครั้งนี้เวลาเราเอาไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยพยายามระลึกถึงพระรัตนตรัยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ละวี่แต่ละวัน ตอนเช้าเราตื่นมา อย่าพึ่ง จับโทรศัพท์ เราตื่นมาเราต้องเอากุศลก่อน เราตื่นมาเราต้องเอาพระรัตนตรัยก่อน สิ่งที่อาตมาอยู่ที่เชียงรายสมัยยุคแรกๆอาตมาตื่นมาตั้งแต่เช้าตี 3ก่อไฟหุงข้าว เพื่อจะถวายแด่สงฆ์ทุกวี่ทุกวันคิดยังไงจะเอากุศลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราทำเพื่อสงฆ์เสร็จก็ไปบิณฑบาต บัดนี้พวกเรา ไม่ได้อยู่ในวัดในวา เราสามารถเอาคุณงามความดีไปประดับจิต ประดับใจของตัวเอง เอาพระรัตนตรัยมาประกอบไว้ที่จิตที่ใจของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราเท่านั้นที่จะชี้ชะตาชีวิตของตัวเอง เราจะไปสูงไปต่ำ เราเท่านั้น ต้องรับผิดชอบตัวเอง ในเมื่อเรารู้ว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองเราควรชี้ทางให้กับตัวเองได้แล้ว พวกเราควรตระหนักว่า โลกเนี้ย มันเป็นแห่งโลกแห่งความทุกข์ ตื่นเช้ามาเราทำอะไร เราทำยังไงเราตื่นมาจะให้เป็นกุศลคุณงามความดีก่อน ก่อนที่จะหลับ เราจะหลับด้วยคุณงามความดี หรือเราจะหลับด้วยความลุ่มหลงหรือความโมหะ พระรัตนตรัยมันเป็นสิ่งที่ไม่ยากไม่ลำบากอะไรเลย แต่ถ้าเราระลึกอยู่เนืองๆ กระทำอยู่เนืองๆทำไมพระองค์ ทำย้ำๆซ้ำๆทำย้ำๆซ้ำๆเอ๊ะทำไมพระองค์ตรัส ประมาณเนี้ย ทำไมถ้าเราคิดย้ำๆซ้ำๆ ก็เหมือนพวกเราทานอาหารทานแล้วทานอีกทานแล้วทานอีกทานแล้วทานอีกจนอิ่ม เราถึงจะรู้ว่ามันอิ่ม มันไม่แตกต่างอะไรสิ่งที่เราระลึกถึงพระไตรเลย ถ้าเราระลึกถึงพระไตรอยู่เนือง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 ยิ่งระลึกมากจิตของเราก็จะเข้าถึงพระไตร ถ้าจิตเราเข้าถึงพระไตรอย่างถ่องแท้แล้วจิตจะไม่หวั่นไหว จิตมันจะเป็นหลักเป็นแหล่ง เหมาะกับการงานสิ่งที่เราปฏิบัติต่อไป ข้อต่อไปมันยิ่งเห็นชัด ยิ่งใครพูดเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยจะเข้าใจชัดเห็นชัด ถ้าจิตเรามีความตั้งมั่นกับพระรัตนตรัยแล้ว ถ้าจิตเรายังไม่สามารถตั้งมั่นต่อพระรัตนตรัย อะไรก็ตามพัดมามันกลับไปตามกระแสลม แต่ในเมื่อไรก็ตามหลักที่มันปักดินดีแล้วมันไม่หวั่นไหว แม้ก็อารมณ์กระทบมากน้อยแค่ไหนก็ตามมันจะไม่หวั่นไหวมันจะนิ่งแล้วก็เรียนรู้สิ่งเหล่านั้นเกิดยังไงตั้งอยู่ยังไงดับไปยังไงมันจะเข้าใจในขบวนการของอริยสัจสี่มันจะเห็นในขบวนการของอริยสัจสี่ชัดเจนตามลำดับตามลำดับนี่เป็นสิ่งที่ มันประเสริฐที่สุดแล้ว ทำไมอาตมาถึงว่าบอกมันประเสริฐจริงๆ อาตมายังคิดน้อยใจกับพวก ตัวเองด้วยซ้ำว่าทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำไมท่านน่าจะคิดไอเดียที่ ให้จิตเราเกิดความตั้งมั่นอย่างเนี้ยง่ายๆอย่างเนี้ย ที่เราใช้ชีวิตประจำวันในทางโลกอย่างเนี้ยได้ เราสามารถเจริญกุศลได้ตลอด เราไปไร่ไปนาทำไร่ไถนาต่างๆนาสามารถระลึกถึงพระไตรได้ตลอดเลย แต่ยุคนั้นมันไม่มี แต่เรามาใช้ยังไงใช้การพิจารณาร่างกายตลอด การทำไร่ไถนาหลกก้าก็พิจารณาร่างกายนี้ เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมไฟอยู่เนืองๆอย่างเงี้ย ยิ่งพิจารณามากยิ่งมีความสุขมาก ก็แปลก เอ๊ะธรรมะทำไมมันยิ่งพิจารณาไปมันยิ่งมีความสุขมันยิ่งมีความปลอดโปร่งมันยิ่งมีการสรรเสริญพระพุทธเจ้าอยู่ในตัวเอง สิ่งที่พระองค์ตรัสหนึ่งไม่มีสอง ล้าน% ไม่มีอะไรคัดค้านได้เลย เลยมันมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้า ขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ตอนนี้ชาวร้อยเอ็ดที่เรามาเนี่ยเข้ามา อาตมาขอให้พวกเราน้อมไปประพฤติปฏิบัติ ให้มันเกิดผลประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ อาตมาก็ไม่มีอะไรที่จะ บอก พวกเรามาก แต่อาตมาหวังว่าพวกเรา คงจะรักตัวเองมาก ถ้ารักตัวเองมาก หรือว่าพวกเราไม่รักตัวเอง ใครไม่รักตัวเองมั่งยกมือขึ้น แสดงว่าพวกเรารักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเอง มีอะไรบ้างที่เราทำเพื่อตัวเองได้ เราต้องทำเพื่อตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองอะ ทำยังไงให้จิตเราเจริญกุศลให้มากที่สุด นั่นแหละคือเราทำเพื่อตัวเอง แต่ในเมื่อไรก็ตาม ถ้าพวกเรายังทำร้ายตัวเอง ทำจิตใจให้ตัวเองเป็นอกุศลธรรมอยู่ตลอดอ่ะเพราะว่าคนที่ทำร้ายตัวเอง สิ่งที่ พระที่เขาออกมาแชร์ประสบการณ์แต่ละครั้งน่ะเป็นสิ่งที่เรามองดูวิเคราะห์ดู มันเป็นสิ่งที่ หาได้ยาก แต่ทำยังไงเราจะให้มีประสบการณ์ในสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติอ่ะการประพฤติปฏิบัติตอนแรก มันไม่ใช่ได้ง่ายๆมันต้องแลก ความยากความลำบากมาเหมือนกัน อาตมาก็แลกด้วยความยากความลำบากมา อาตมาไม่ค่อยได้ออกมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ แต่วันนี้เห็นชาวร้อยเอ็ดเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตนั้นเนี่ยที่ขึ้นมาท่าธรรมะตรงเนี้ยและมีคนมาดูเยอะแยะขนาดเนี้ยคือครั้งแรก มีคนเยอะขนาดเนี้ย จริงๆ แต่ถึงแม้ว่าเราจะมาฟัง แต่มาขอนิดเดียว เอาไปประพฤติปฏิบัติด้วย มันไม่เสียหายหรอกลึกถึงพระไตร มันไม่เสียหายมันยังทำให้เรา เจริญกุศลอยู่ตลอดทำไมพระองค์ว่าบุญที่เกิดอย่างดีที่สุดคือบุญที่ทำง่ายที่สุดคือการลึกถึงพระไตร ทำไมพระองค์บอกว่าการลึกถึงพระไตรเนี่ย สามารถ ปิดอบายภูมิให้ตัวเองได้ ปิดนรกให้ตัวเองได้แค่การลึกถึงพระไตรเนี่ยนะ ทำไมพระองค์พยากรณ์แค่เรื่องใครก็ตามระลึกถึงพระพุทธองค์ระลึกถึงพระนาตรัยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเนี่ยสามารถปิดอบายภูมิให้ตัวเองได้ปิดนรกให้ตัวเองได้ แต่ทานศีลอย่างเงี้ยมาบวชอย่างเงี้ยลงนรกก็เยอะ ไม่ใช่ว่าบวชอย่างเงี้ยไม่สามารถลงนรกได้นะลงได้ แต่ทำไมพระองค์แค่พยากรณ์แค่อันเดียวเนี่ย ใครก็ตามเข้าถึงพระนตรัยผู้นั้นสามารถจะปิดอบายภูมิให้ตัวเองได้ ตลอด100,000 กัปที่100,000จะได้บรรลุธรรมอันใดอันหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคุณค่ามากมากมายเลย ถ้าเราฟังธรรมะคำสอนพระองค์แค่นี้ เรามีจิตฉันทะที่พอใจที่อยากจะเกิดการระลึกถึงพระไตรหรือเปล่าล่ะ หรือเราฟังหูซ้ายทะลุหูขวา อันนั้นเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแล้วแหละ นะ แสดงว่าคนนั้นไม่รักตัวเอง มาก็ไม่มีอะไรที่จะพูดมากเพราะว่าเวลาจำกัดก็ขอเจริญพร